สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลูกแม่ปะอ้าวอ้านนองนีน่พบพอกันอีกแล้วกับสาวหัวเนาะกับเป็นเวลาโดนนานเติบเนาะที่สาวหัวพอได้มาอัพลิบสุพีสุนอกเบ่งเนาะโมนีมน้กัสิมาพี่พาหนองมามาเบ่งเนาะสถานที่การทำงานของ สาวบัวเนาะเพราะว่าปกติแล้วสาวบัวกับสิโบคอยอัปเดตปันไดเกี่ยวกับสถา,านที่ของการทํางานเนาะส่วนมากเลยกับสาาีอัปเดตเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าพาเด็กๆไปเที่ยวสถา,านที่ต่างๆเนาะเพราะว่าทายสถา,านที่ทางานผูไลกับอย่างพี่น้องเบือเนาะมื่อกี้ก็เลยสิมาอัปเดตให้เบิรงเนาะว่าชีวิตและงานเล่าในไทยเนะาะดูกินแบบใดหรือว่าทําการทํางานแบบใดเนาะพี่น้องเนาะมื่อกี้ก็คือเฮ้าดูนอกสถา,านที่เนาะ เอามาให้งานทางหนอกพี่น้องวันนี้ก็คือจริงๆแล้วสาวบัวเนาะสาบัวกระเป๋าใบนี่คือเป็นพนักงานาปลูกพักเนาะพี่น้องแต่ว่าก็คือทําร้หนาทีเนาะกับทีนี่พับงานหนอกพับงานนอกก็คือเป็นงานของบริษัทเนาะพี่น้องซึ่งเข้ากันเหมือนกับแบบว่าเข้าหหเห็ดได้พี่น้องเนาะเข้าเห็ดได้ในส่วนงานต่อเติมงาน,นีนย่างต่างๆเนาะก็คือเข้ากับพ่อเห็ดได้เนาะเข้ากับซอยเรือกันไปเนาะก็คือออกมาจากสี่เข้ากับไร้เงินพิเศษออกพี่น้องแต่ว่า เข้าเป็นการแบบช่วยเหลือบริษัทเนาะเพราะว่าเขากัอาัยเปินกับอาศัยเขานะพี่น้องเนาะเข้าเวลาออกงานจงสีเขากับก็คือมาทํางานตามหาที่ของเข้าปกตินะพี่น้องก็คือมีอาจจะเป็นงานเชื่อมงานเล็กงานปูนกระเลอเตสสถานทีงานเนาะพี่น้องก็คือสถานที่สีมาเข้าสีมาเห็ดในตอนนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับกา้นปูพักคือเก่าแหละพี่น้องเนาะก็คือมาเห็ดโต๊เห็ดยังแหละพี่น้องเดียวสิพ้าทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าอ่า ชีวิตขอ,ของการทํางานของเฮาเนาะมันเป็นแบบใดพี่น้องบริสุทธิ์รู้ดอกพี่น้องเน,นาะชีวิตการทํางานคือทุกคนหูดีที่แหลววะว่ามันบริสุทธิ์รู้เนาะพี่น้องต่วา่ากัสีอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนเนาะเผื่อว่าหลๆาคนคนอยากหูอยากเห็นเนาะว่าชีวิตแรงงานลาวในไทยมีกินอยู่แบบใดหรือว่าอ่าสุกถูกเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเดียวเฮามาเบิ่งนํากันเลย,เยนี่เนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็ได้รับมอบไม้มาเฮ็ดโตเนาะพี่น้อง นะอยู่โรงเรียนนานาชาติเนาะพี่น้องตอนนี้เขาบบ่ามาเสริมข้านเนาะเสริมข้านข้างล่างห้เนาะจริงๆโตอันนี้คือโมเมนตะ์เข้าเฮ็ดเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นจางมาจากหม่องอื่นเพิ่นซื้อมาจากหม่องอื่นเนาะแต่ว่าเข้ามาตรวจตาแล้วเนาะตรวจงานตรวจยัจงแล้วเข้าประเมินแล้วว่ามันมันผ่านกับว่าเมียนเนาะพี่น้องก็คือ ความแข็งแรงของโต๊ะมันมันบผ่านเนาะเพราะว่าเวลานันเวลาเทาสิปูพักเข้าต้องเอาดินเอาอยางถึ้นใสซึ่งเท่า,เข,าเข้าประเมินแล้วว่าโบสามารถหลับหนักนักได้เท่ากันเลยต้องมาทําการเสริมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นตัวที่เทาเอามาเสริมเนาะเนี่ยเทาต้องเสริมคันเพิ่มอีกเนาะโตัวละสองตัวเนาะพี่น้องถ้าเ่าบเสริมเนี่ยคือว่าปลูกพักนี่คือแน่นอนเลยว่าเอนพี่น้อง น้างเฮาเลยมาเสริมนี่แหละพี่น้องชีวิตของแรงงานเล่าในไทยอย่างที่บอกเนาะบริสุทธิ์รู้พี่น้องแต่ว่าเฮากะต้องสู่พี่น้องแล้วก็บริคิดว่าลําบากอียังขนาดนั้นเนาะก็คือชีวิตของการทํางานแน่นอนเนาะผมมีงานได้ทีมันสิสบายเนาะพี่น้องคันสบายเพิ่นคือสิบ่จ่างนะเนาะก็คือลําบากทุกงานพี่น้องแต่ว่ากับมันกับโบเกินกว่าคนเหาที่สิทาได้เนาะพี่น้องคือยังสช้าบัวก็บาไปเนาะพี่น้องก็คือยังกเ้ย ใชเบ่งเนาะทุกอย่างก็คือส่วนมาเท่ากับสิเหตดโดยตัวเองเนาะบ่ราว่าสิเป็นบวกโต๊ะบวกยังเนาะคือจังโต๊ะปูพักจังสิโพ่งล้างหอกล้างก้าคือเฮ็ดใดพี่นนอะเนาะงานแบบทีโบยใหญ่เกินไปเนาะเฮาก็คือสามารถรลับได้พี่งนีะเนาะอันนี้เป็นที่งานของมู่เหาเนาะพี่นนอะนี่กะสิประมาณนี้เนาะอันนี้คือเฮาสิเอาอ่าทําการ อ,อันดับแหลกเนะเาะก็คือสเสริมขาโตให้เพิ่นก่อนเนะาะก็เสริมขาโตแล้วเราก็ที่มาทําการาปูผาเนาะจนถึงขั้นตอนของการปลูกเนาะอันนี้ก็คือเป็นดินที่เราเตรียมมาไว้แล้วเนาะพี่น้องอันนี้ดินอันนี้พี่น้องเื้อบอว่าใส่ให้งานคนแบกขึ้นพี่น้องจากสันหนึ่งจนถึงสัน,สนที่สี่เนาะ,น,<อ>ะนี่ดินจํานวนหนึ่งร้อยแปดสิบกระสอบอันนี้คือแรงงานคนนี่ละสามสี่ค้นนิตีพี่น้องเห็นอยู่ในตอนนี้เนาะ พี่น้องวาดภาพเอาเลยว่าดินลอยแปดสิบกระสอบกระสอบละบบตำก็เสาหาโลพี่น้องแต่ว่ากะบบนเนื้อความพญายามพี่น้องเนาะเท่ากะสามารถค้นขึ้นมาได้แต่ว่ากะใส่เวลาจักหน่อยแต่ว่าะถามานักบอกพี่น้องมันกะพี่น้องคิดเอาเนาะแบกดินขึ้นตึกพี่น้องมันบอกคือว่าแบกยางข้างเหลียบเนาะแบกแบกปืนพี่น้องแบกแล้วก็ปืนขึ้นตึกเนาะมันกะเป็นอยังที่ เอาง่ายๆก็คืองานค่อนขางที่สินักเนาะแต่ว่าเฮากับบอยเหาะเถาะพี่น้องเฮากะสู้เนาะงานก็คือเงินเงินก็คืองานเนาะเฮาก็เคยคิดว่าเขามาทํางานแล้วเฮาต้องเหลืองานที่มันสบายๆบอยพี่น้องคือนักต้องเอาเบาก็่ต้องสู้เนาะเพื่อความู่เลาะพี่นนอะเรื่องงานเฮากเคยเกี่ยงเพราะแต่ว่ามีงานให้เฮาเห็ดหลับเพิ่งในที่เฮาคิดว่าเฮาเ็ตไใ้เนาะนี่แหละเอาเลย นี่แหละบางบางคนก็สิบว่เขาใจเนาะบางคนก็สิบว่เขาใจว่าเฮาเหตุเกี่ยวกับหนาที่ยังแน่หนาทีของเฮาในแต่ละมือมียังแน่บันเบาบดายว่าแต่ละมือเห็นยังเน่เพราะว่าแต่ละมืองานมันก็สิมีแตกต่างกันไปเนาะบอกง่ายๆก็คือว่าผู้จัดการก็อยู่หนีผู้รู้แรกก็อยู่หนีเนาะช่างก็อยู่หนีพี่น้องอยู่หนีทุกอย่างนี่แหละเขาดูแลทุกอย่างจัดการทุกอย่างออกแบบเองดูแลเอง เนะคิดเองทุกอย่างในในส่วนงานที่เขาอาซิมี่เล็กหน้อยๆที่ว่าฝ่นออกแบบมาหายแต่ส่วนมาเข่าสิเป็นคนออกแบบเองเนาะคิดเองดูแลเองจัดการเองเนาะนี่แหละคือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่เนาะหนึ่งอ่ะพระกิจที่เขาได้รับมอบหมายในมือนี้แต่ว่าคิดวัาจใจ้เวลาอยู่ประมาณบวตำกัว่องซึ่งฝืนเนาะสำหรับงานอยู่หม่องนี่หน่องแล้วก็ล้างลังจากจบจากหม่องนี่เนาะก็มีงานใหญ่อีกอีกงานหนึ่ง เดี๋ยวสีได้มาอัปเดตสุพีสุนองเบึงเนาะให้มันเซตงานตัวนี้ซจะก่อนเนาะจังได้กะฟากาพี่น้องเป็นกำลังใจให้นําในเดอ้อพี่น้องนี่ล่ะชีวิตแรงงานเล่าในไทยพี่น้องเนาะบางเทอมันกับบริสสชวยรู้แหละกะโบ,บทท้งขันวันละหมาขนาดนั้นเนาะก็คือบบ่อยากให้บ่อยากให้มองว่าเป็นการจังสีจังสันเนาะพี่น้องเนาะกือว่าอ่า เากับมีความชุกในสิ่งที่เฮ้าเห็ดนาะพี่น้องได้กับฝากเป็นกำลังลใจแห่นนำด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพิถประกันใดกับกับข้อโทษข้อภัยเนาะหรือว่าอ่าพี่น้องคิดเห็นแนวดเนาะกับลองคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าอยากให้เหตุคิดแนวดเนาะหรือว่าอยากให้เหตุคิดแบบใดกับลองเหีนกันเข,ข้า,า,ามาเนาะว่าอ่าก็บูกว่าจิตั้งสุพิชเนองเบิงเนาะว่าบางเทือเฮา ไปบางคนอาสิหมักกะมีบางคนอาศิบ่มหมักกะมีเนาะเี่น้องพราะนะกัะฝากพี่น้องเนาะเป็นกําลังใจให้พวกเ้าทุกคนนั่งเนาะพี่น้องเนาะอีก็คือเป็นการทํางานของเฮาก็คือประมาณนี้เนาะพี่น้องจังได้ติดตามเป็นกําลังใจเนาะติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเนาะเช้าบวกอะขอบุญขอคุณพ่อแม่พี่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เช้าบวตลอดมาเนาะทั้งเพื่อนเก่าเพื <Jest S 2> ่อนใหม่ขอบุญร่งแรงใจขอบุญทุกแกล้งฉนวนสมิปนี่ลากน้องไปก่อน selamat di